สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้จะมาแชร์ setup นะครับ setup เท่านี้อ่านได้ทั้งงบและกราฟนะครับ by Money Better นะ ก็หลายๆคนนะครับถามผมว่ามีคำถามมาว่าเฮ้ย ได้ดูงบดูอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยได้อ่านข่าวบ้างไหมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องตอบเลยว่าไม่ดูนะครับงบในที่นี้หมายถึงว่า 56-1 อะไรพวกนี้ไม่ดูนะครับ ข่าวก็ไม่ดูนะครับเพราะว่า มีความคิดว่า ทุกอย่างเนี่ยมันสะท้อนเข้าไปในกราฟแล้ว นะครับ ทุกอย่างมันสะท้อนไปในกราฟแล้วไม่ว่าจะเป็นราคาตอนที่เขาจะเอาขึ้นราคาตอนที่เขาเก็บหุ้นราคาตอนที่เขา จะเอาลงอะไรเงี้ยนะครับเราก็ ดูจากกราฟอย่างเดียวนะเพราะว่าถ้าเราดูบ่อยๆเนี่ยเราก็จะเห็นแหละว่าจริงๆแล้วมันก็จะก่อนที่จะขึ้นเนี่ยมันจะมีลักษณะยังไงนะครับก่อนที่จะลงมันมีลักษณะยังไงนะ คราวนี้ ก็ เลยจะมาบอกว่าจริงๆอ่ะมันก็ไม่เชิงว่าไม่อ่านหรอกนะครับแต่ว่าของผมเนี่ยก็มีวิธีการสแกนแล้วกันมีวิธีการดูนะครับ ว่า เฮ้ยก่อนที่เราจะซื้ออะไรลงไปเนี่ยเราก็จะดูก่อนนะไม่ใช่ว่าแบบหุ้นที่แบบอยู่ดีขึ้นมา 5% 10% 20% แล้วเราไปตามอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับผมอ่ะจะมีเช็คอยู่นะครับซึ่งมันจะมีเพจ setup ที่เอาไว้ดูก่อนซื้อขายนะ เดี๋ยวมาแชร์นะครับก็เพจ setup จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับคือ ก็จะ ดูก่อนว่าเฮ้ย ไอ้ตัวเนี้ยมันมีปันผลเปล่านะครับ มีปันผลหรือเปล่า งบเป็นยังไงบ้างอันนี้จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะเป็น profit นะ profit analysis นะครับ profit analysis มันคือว่าแบบถ้า profit มันได้อะ กำไรมันมีอะไม่ต้องไปดูหรอกว่ามันทำอะไรถูกปะ แต่ว่าถ้ากำไรมันไม่มีอะเราจะไปดูทำไมถูกปะเราก็ผ่านไปเลย กำไรตัวแดงๆเงี้ยเราจะไปดูเพื่อ ใช่ปะ นะครับ เพราะว่าหลายๆคนนะครับหลายๆหุ้นหลายๆตัวแล้วกันต้องบอกว่าอย่างนี้ว่ามันขึ้นมาดีทรงมันดีนะครับแต่ มาดู ตัวนี้นะครับ net profit analysis แล้วมันไม่ใช่อ่ะนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องระวังตัวถูกปะถ้าเราจะเทรดหุ้นตัวนั้นนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะคืออันนี้สำคัญนะครับผมให้ความสำคัญตัวนี้มากนะคือ ถ้ามันมีกำไรอ่ะยังไงมันก็โอเคถูกปะ แต่คราวนี้มันไม่เพียงพอไงว่าเฮ้ยปันผลมันดีนะกำไรมันโอเคนะแต่ว่าถ้ากราฟมันแม่งไม่ไปอ่ะ คำถามคือ มันก็ไม่ไปไง กราฟ pattern มันไม่ใช่อ่ะ คือ pattern มันแบบยังไม่ขึ้นอ่ะโอเคแหละมันดีแหละแต่ว่ามันยังไม่ขึ้นเขาสะสมอยู่อ่ะมองภาพออกไหม ถ้าหุ้นมันดีนะครับกำไรมันดี อะไรต่างๆมันดีเนี่ย แล้วหุ้นยังไม่ขึ้นนั่นหมายความว่าอะไรสันนิษฐานได้เลยว่าเขากำลังเก็บของอยู่ นะครับเก็บของก็เก็บไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่า ทุนเยอะไง ทุนเยอะนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆเอาจนกว่าคุณที่เข้าไปซื้อจะแบบยอมถอดใจกันเองอ่ะ มองภาพออกไหม จนคุณซื้อเข้าไปแล้วโอ้ อะไรวะเนี่ย6 เดือนแล้วยังไม่ไปไหนเลยปีนึงแล้วยังไม่ไปไหนเลยเผลอๆเก็บแม่ง3 ปี2 ปี3 ปีอะไรเงี้ย นะครับ วันที่คุณขายออกอ่ะ เขารู้นะ เพราะว่าอะไรก็เขาดูหุ้นอยู่แล้วไง ใช่ไหม เขาดูหุ้นอยู่แล้วอะว่า มันมีอะไรนะ เฮ้ยรายใหญ่เข้าเยอะรายย่อยเข้าเยอะอะไรเงี้ย <laughs> เขารู้ใช่ไหมมันมีเครื่องมือนะครับมันมีเครื่องมือว่าเฮ้ยรายย่อยอยู่รายใหญ่ไม่อยู่อะไรเงี้ยเขามีเครื่องมือเพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าคุณยังอยู่เยอะๆเขาจะดันไหมไม่รู้ไม่ดันใช่ปะ อะไรประมาณนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยสำคัญ นะ มี ปันผลที่ดีมีกำไรที่ดีแต่ไม่ขึ้นก็สันนิษฐานได้เลยว่าเขากำลังเก็บอยู่นะครับเขากำลังเก็บอยู่แล้วก็วัดใจกันนะวัดใจกันนะครับแต่คราวนี้ ผมก็มีวิธีการที่ว่าแบบเฮ้ยโอเคงั้นเราก็มาดูที่ กราฟด้วยประกอบกันนะครับประกอบกันนะว่า มันดีแหละแต่ว่ามันไปยังนี่ไงมันไปหรือยังนะครับเราก็ดูกราฟในการตัดสินใจ อันแรกก็จะเป็น time frame day ก็คือเอาไว้ดูนะครับในนักลงทุนทั่วไป นะครับในตลาดส่วนมากก็เป็นเขาใช้ time frame day ในการดูนะ เพราะว่าอะไรคือ ส่วนมากทำงานประจำอะนะครับ 80% ทำงานประจำก็เนี่ยก็ดู time frame day ใช่ไหม หรือว่าคุณไป take course ที่ไหนเขาก็จะสอนให้ดู time frame day แหละ นะครับส่วนมากนะ นะครับ แล้วก็ อันนี้เอาไว้ดูคนทั่วไปอันนี้เอาไว้ดูรายใหญ่นะครับแต่ time frame มันเอาไว้ดูรายใหญ่เพราะอะไรคือต้องบอกไว้ก่อนว่ารายใหญ่เขาไม่มาเทรดหรอก30นาที60นาที2ชั่วโมงวันอะไรไม่ค่อยนะครับเพราะว่าเงินเขาเยอะไงเขาจะเทรด time frame ใหญ่ๆกัน นะครับถ้าสัญญาณทางเทคนิค time frame ใหญ่มา ก็นั่นหมายความว่า ใช่ละ นะครับโอเคไหม โอเคไหมพอจะเก็ตไหมครับนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไม ปันผลดีกำไรก็ดีแต่ราคาไม่ไป นะครับ ปันผลดีราคาก็ดีราคาไม่ไป สังเกตดูช่วงนี้เห็นไหม ไม่ไป เนี่ยครับ <coughs> เดือนออก ตัวนี้นะเขาเก็บเนี่ยครับเขาไม่ได้เก็บตอนแค่ตอนนี้เขาเก็บตั้งแต่เด็ก <coughs> ไหม แต่ที่ ชัดๆเลยคือตรงนี้แหละ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับ อันนี้คืองบ Q2 ใช่ไหม เห็นงบ Q2 ไม่ไปอ่ะมันก็ดีดีอันนี้ก็ดีแต่ไม่ไปอ่ะ นะครับไม่ไป นะ แต่วันที่ สัญญาณส่งมาปึ้ง ขึ้นนะครับ นะ โอเคเดี๋ยวคราวนี้พอรู้วิธีการอ่านคร่าวๆแล้วเนาะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ดูวิธีการ set up ละกันนะครับจะได้ทำกันได้เนาะ set up นะครับ <coughs> วิธีการ set up ตัวนี้ผมใช้ใน eFin Stock Pickup นะ eFin Stock Pickup นะครับ ก็ เริ่มต้นนะครับเราก็เอากราฟมาก่อน ขึ้นไปตรงนี้นะ เอากราฟมา แล้วก็ เอาพื้นฐานมา แล้วก็ เอา อันนี้มา ก็จัดไว้นะครับ จัดให้มัน โอเค ดึงกราฟมาปึ๊บ อันนี้ time frame มัน อ่ะเราก็จะได้ละแล้วกดลิงก์นะครับ โอเค คราวนี้เราอยากดูหุ้นอะไรนะครับ ก็อย่างเช่น AOT เราก็จะเห็นละ ทั้งหมดนะครับ เห็นไหม AOT ทำไมมันร่วง ทำไมมันร่วงนะครับ ทำไมมันร่วง เนี่ยใน time frame มันร่วง มันร่วงตั้งแต่เดือน 12 ใช่ปะ นะครับ มันมีสัญญาณมาตั้งแต่เดือน 12อะนะ ถ้าคุณอ่านเป็นนะครับ เนี่ยสัญญาณ เดือนหนึ่งนี่ชัดเจนว่าลงแน่ๆนะครับ อันนี้ก็ดูงบของเขานะครับ ปันผล AOT ปันผลดีไหมเนี่ย คุณสามารถดูได้ย้อนหลังได้นะครับ นะ ได้หลายปีด้วยนะ ใช่ไหม คือดูได้เยอะปีอะ ดูถึงปีอันนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหม คุณก็จะเห็นว่างบการเงินของเขามันเป็นไง เนี่ยครับ เขาก็จะสัมให้นะ โอเคไหม คุณจะดูย้อนหลังได้ไกลมากนะครับ ไกลมากสำหรับปันผล ส่วนงบการเงินมันได้ 5 ปีนะ ได้ 5 ปี 1 2 3 4 5 5 ปีนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ AOT มันลงเพราะว่าอะไรไม่รู้นะครับ สมมติถ้าคุณไม่ดูข่าวเลยนะ แต่ว่างบมันแย่ งบมันแย่ เนี่ย 2,000 2,500 2,500 มา อ้าว เหลือ 4,000 มันก็สมควรที่ราคามันจะลดลง ลดราคานะครับ ประมาณนี้ เราก็ดู โอเค แล้วเราดูกราฟ time frame ใหญ่ อ้าว นี่มีเขาเริ่มเข้ามาซื้อแล้ว ใช่ป่ะ สีเขียวไง ก็เริ่มเข้ามาซื้อนะครับ <coughs> ประมาณนี้ ดูอะไรที่เขากำลังฮิตกัน CPF ไหม CPF เนี่ยครับ CPF ปันผลเฉลี่ยก็ประมาณ 1 ลดลงมาเรื่อยๆ เนี่ย ลดลงมาเรื่อยๆ <laughs> โอ้ อะไรนะ แต่มาดูงบนะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ซึ่ง 3 quarter เนี่ย ไง 3 quarter กำไรยังรวมเกินไอ้ทั้ง4 quarter ของปีที่แล้วเลยแต่ราคาไม่ขึ้น แต่ราคาไม่ขึ้น เพราะว่าอะไร ก็นี่ไง เขายังไม่เอาขึ้นไงเห็นปะ เนี่ยครับกราฟก็บอก time frame มันเขายังไม่ให้ขึ้นเลย เนี่ย เขาก็ยังสะสมอยู่เนี่ยช่วงนี้ เห็นไหมครับ นี่ถ้าขยายออกมาเห็นไหม เขาก็ยังสะสมอยู่เลย ไม่ให้ไปไหนอะ เอาจนกว่าพวก รายย่อยจะออกหมดอะ ใช่ไหมเห็นไหม สังเกตดูนะครับ เนี่ยเขาเก็บอะ ปี42 44 46 4 52ถึงปี52เนี่ย กี่ปีอะ10ปีนะครับ เขาเก็บของไว้10ปีนะ เอาจนคนอ่วมอ่ะ10ปีแม่งไม่ไปไหนเลยอ่ะ ถูกไหมแล้วเขาแรลลี่ดู1เนี่ยเขาแรลลี่ก็ จาก52ไป5อันนี้5เท่าไหร่55 3ปี เก็บมา10ปีเอาขึ้น3ปีไปไง ทุนเฉลี่ยประมาณ5บาทเอาขึ้นไปเท่าไหร่นู่นอ่ะ40บาท นะครับ ใช่ไหม40บาท จาก5บาทเอ้ยจาก2บาทได้ไหมแถวๆนี้ก็ นั่นแหละเฉลี่ยก็ประมาณ5บาทขึ้นไป40บาท8เด้งนะครับ ตอนนี้ที่ยังไม่ไปไหนก็เพราะว่า เขายังสะสมอยู่นะครับ สะสมกี่ปีละ สะสมกี่ปีแล้วเราก็ลากจากตรงนี้ก็ได้ ลากจากตรงนี้ มาถึงตรงนี้เนาะ ก็จากปี2005 2000 เท่าไหร่เนี่ย56เนาะ56 6 6 63ยังนะครับ เก็บไว้อีกสัก3ปีก่อน <laughs> ใช่ป่ะอันนี้อดีตเป็น10ปีไง นะ นี่นะครับถ้าเราดู time frame ใหญ่เราก็จะเห็นว่าเฮ้ยเขายังไม่ได้เอาไปไหนเลย CPF เนี่ยคุณก็ ซื้อไปนะครับทนได้ก็ถือไปนะครับ ถามว่าดีไหมดี เพราะว่าอะไรเนี่ยแค่3 quarter กำไรก็เกินไอ้ทั้งปีมาแล้วแล้วก็กำไรเติบโตไหมเติบโต โตขึ้นทุกปีนะครับ แต่เขายังไม่เอาขึ้นแค่นั้นเอง นะถ้าดูแค่นี้คือ ถ้าเป็น เทคนิคอลครับแบบพวกผมก็ยังไม่เข้าอ่ะ นะครับยังไม่เข้า จนกว่าไอ้ time frame มันจะเป็น2เขียวอ่ะค่อยว่ากันอีกทีนึง เนี่ย จนกว่ามันจะเป็น2เขียวแล้วไต่ขึ้นมาอยู่ข้างบนค่อยว่ากัน นะครับ อันนี้ยังไม่เอานะ อันนี้ก็คือตัวอย่างการวิเคราะห์คร่าวๆนะครับจาก template คือ ใช้แค่ setup เดียวนะตัว setup เดียวก็สามารถดูได้หมดคุณก็ไม่ต้องไปดูหรอกให้56-1ถ้าคุณไม่มีเวลานะต้องบอกไว้ก่อนว่าถ้าคุณมีเวลาคุณก็ไปดูได้แหละ56-1ถูกป่ะ นะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็สแกนง่ายๆกล่องง่ายๆก็คือดูปันผลโอเคไหมถ้าคุณจะซื้อคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าเฮ้ยฉันจะซื้อเพื่อ เอาปันผลนะ ซื้อเพื่อเอาปันผลนะ ก็ ต้องมาดูปันผลว่าเฮ้ยเฉลี่ยปันผลเนี่ยมันโอเคกับเราเปล่าเราก็มาดูตรงนี้ถูกป่ะ นะครับตอบโจทย์ไหม คุณอยากซื้อเอาปันผลเนี่ย ใช่ไหมครับคุณอยากซื้อเอาปันผลก็ดูอันนี้ตอบโจทย์ดูปันผลย้อนหลังได้ไกลมากนะ นะครับ ลืมเปิดหน้าโอ้ย นะ โอเค ดูอีกดูตัวไหนอีกอะเอาตัวไหนดีนะ ตัวไหนดีนะดูแม็กไหม ดูแม็กไหมแม็กที่ ด็อกเตอร์นิเวศซื้อนะครับ <coughs> ที่ด็อกเตอร์นิเวศซื้อ อ่ะมาดูปันผลก่อนเฉลี่ย ปกติแม็กให้ปันผลเฉลี่ยเนี่ยประมาณนู่นอะ 4-5% ถูกไหมเห็นป่ะครับ เฉลี่ย 5% up นะ 5% up ยกเว้นปีนี้63ถ้าสถานการณ์กลับมาเป็นปกติเป็นไง 5% up นะครับโอเคถูกป่ะปันผลโอเค มาดูงบ โอเคไหม งบโอเคไหม ก็ได้นะ มันแปลกๆอ่ะ นะครับ คือมันบอกไปถึงไอ้ปี64แล้วอะ กำไรนะ ต้องมีกำไรนะครับซึ่งดูมันแปลกๆนะแต่ว่ามันก็โตขึ้นมาเรื่อยๆนะเนี่ย นะครับ โตขึ้นมาจากปีที่แล้ว นะ ดูแปลกๆนะครับ แต่ว่าถามว่าปันผลดีไหมก็ดี แล้วก็ มาดู ทำไมรายใหญ่ซื้อนี่ นะครับ ดร.นิเวศซื้อเดือนแจนไหม เดือนแจน แต่น่าจะซื้อแถวๆนี้แหละ แถวๆช่วงนี้ใช่ไหม เนี่ยครับ แล้วเขาก็ขึ้นไปเนี่ย ก็ถือไปเรื่อยๆครับ สังเกตไหม มันจะลักษณะคล้ายๆตัวนี้ นี่ เห็นไหมครับ ตัวแม็กนะ เนี่ยครับ มันก็จะค่อยๆขึ้นไป นะครับ ค่อยๆขึ้นไปไต่ไป เนาะ ส่วนรายย่อยก็ซื้อๆขายๆกันเนี่ย <laughs> ซื้อๆขายๆซื้อๆขายๆนะครับ เราก็ดูออก เห็นไหมมันก็ดูซื้อขายซื้อขาย เนี่ยซื้อใหม่ละเนี่ย เป้าถัดไปถ้าขึ้นรอบนี้ก็จะไปที่11บาท20ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับเอาไปใช้กันดูนะ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับแล้วก็สำหรับคนที่อยากเรียนรู้ระบบเทรดแบบ Money Better นะก็สามารถ โทรมาสอบถามนะครับทาง ไลน์ได้นะครับว่าถ้าอยากเรียนเนี่ยทำยังไงนะ ก็ของผมก็จะมีสอนออนไลน์นะครับแล้วก็มีสอน private มีสองอย่างนะครับมีออนไลน์กับ private นะครับ รายละเอียดก็ถ้าสนใจก็โทรมานะครับโอเควันนี้ก็คง ประมาณนี้นะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ สวัสดีครับ